สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดนนะคะมื้อนี้สิมาสาธิตการเฮ็ดอาหารอีกละค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบปลาทะเลนะคะ ผู้ดี บ่ได้ว่ามีแต่แนว excuse ตลอดละค่ะ ผู้ดีบ่มีปลาดุก ที่ <laughs> จริงอยากกินลาบปลาดุกมันบ่มีปลาดุกเฮาก็เลย สิเฮ็ดลาบปลาทะเล ปลาย่างเมื่อวานนี้มันผู้ใดกินน้ำมันก็เลยเหลือหลายค่ะ ปลาย่างเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาแกะนะคะ แกะแกะแกะแล้วเราก็เอามาโขลก โขลกให้เนื้อมันมุนๆนะคะ เรียบร้อย ก็เอาใส่นี่นะคะสิเฮ็ดลาบคือลาบอีสานเฮานี่แหละค่ะลาบดัดแปลงนะคะ modify ได้เบิดล่ะค่ะแม่บ้าน มาอยู่นี่เฮ็ดกินได้เบิดล่ะค่ะตามตัวบ่ได้ดอก อุ๊บ เนี่ยนะคะ นี่เฮาก็เฮ็ดมันแห้ง อยากจะเฮ็ดเป็นลาบแบบแห้งๆก็ได้ค่ะสิเป็นลาบผงๆหรือสิเฮ็ดเป็นน้ำอ๊อเจาะก็ได้จั่งซี้นะคะ เฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็สิเอาเครื่องปรุงนะคะมาใส่กัน เดี๋ยวนะคะ เฮาก็มาเริ่มส่วนผสมกันเลยนะคะ แรกอะใส่ พริกผงนะคะ ใส่ เอ้าอย่าฟ้าวใส่หลายมันสิเผ็ดโพด ข้าวคั่ว เฮ็ดคือลาบเราธรรมดานี่ล่ะข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลงไป แล้วก็มาขาดไม่ได้ <laughs> ผงชูรส
Excuse me,
โอเค แล้วก็ น้ำปลานะคะน้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป แล้วก็คนแล้วก็บักนาวนะคะใส่บักนาวเฮ็ดคือลาบปลาเฮาเนี่ย ใส่บักนาวนำ หอมค่ะใส่บักนาวลงไปหอมเลย หอมมะนาวเลย ถ้ามันอยากรู้สึกว่ามันอยากแห้งไปนะคะเราอาจสิเติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย เติมน้ำอุ่นลงไปจักหน่อยมันอยากแห้งโพด ปลาทิ้งไว้โดนโพดมัน ในเตาอบมันเลยแห้งเนี่ยเริ่มเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะมอยจักหน่อยแล้วมีชุ่มชื้นจักหน่อยแล้ว หอมบาดนี้ เดี๋ยวชิมก่อนสิ แซ่บ มันนัว มันอยากนัวเหรอ เพราะมันเป็นปลาทะเล มันอยากออกนัวๆล่ะค่ะ อุ้ย แต่ว่าใส่จักหน่อยก่อน นัวบ่ค่ะ แล้วก็ใส่บักนาวอีกน้อยนึง ออกผสมปานใด เดี๋ยวบักนาวจักหน้อยนึง ลาบปลามันสิแซ่บ ลาบปลานะคะ เดี๋ยว เอา ว่าแล้วก็ได้ใส่บักพริกจักหน่อยก่อน แต่ว่าบ่ชิมดอกบาดนี้ เอาเลยนะคะ บักพริกจักหน้อยนึง แล้วล่ะค่ะบาดนี้ เอาก็ใส่ผักเข้าลงไปนะคะ ปรุงซะก่อนก็ใส่ผัก ใส่ข่านะคะ ข่า มันก็คือลาบปลาเฮา ใส่ข่าลงจักหน่อย ลาบปลาดุกใส่ข่า ลาบบ่ได้ก็หอม ใส่ข่านะคะ มีพริกโดดนำนะคะ มีพริกโดด อุ๊ย ตาย บักพริกโดดอีหลี มีพริกโดด มีหอมแดง มีผักชีนะคะ ใส่ลงไป ลาบปลา กินกับข้าวเหนียวเฮาว่ากับผักสด ลาบปลาทะเลเฮานี่ล่ะค่ะ ลาบบ่มีปลาดุก ลาบได้เบิดซุปลาล่ะค่ะ ว่าแต่อยาก ดัดแปลงได้เบิดล่ะค่ะ มาอยู่นี่ กินปลาดุกมันกะแพง กินปลาทะเลอยู่นี่ถืกกว่าอีก ปลาสด <laughs> ปลาดุกเฮาคันสิมาซื้อกินอยู่นี่ มันก็แช่แข็งมาคือเก่าล่ะค่ะ มันบ่ได้สดดอก กินปลาทะเลน่ะสดกว่า แซ่บอีหลีค่ะ แซ่บอีหลี ยกโป้ แถมก้อย เรียบร้อยค่ะ หน้าตานะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวสิมาแนะนำกัน modify อาหารมาให้เบิ่งใหม่นะคะ แซ่บจังซี่ล่ะค่ะ แซ่บแม่บ้านไทยในต่างแดนค่ะ สวัสดีค่ะ